สวัสดีค่ะทุกคนแม่โอลี่ค่ะ
น้องน้ำขิงค่ะ
เย้ เปิดคลิปกันมาด้วยนี่เลยค่ะทุกคนว้าย นะคะทุกคนก็คือหน้าตาของข้าวกระเทียมค่ะทุกคนแม่เด็กๆชื่นชอบข้าวผัดกระเทียมกันมากๆเลยนะคะคุณแม่จะออกไปซื้อข้างนอกก็เสี่ยงกับการเป็นโควิดนะวันนี้ค่ะแม่มีวิธีการทำข้าวกระเทียมมาฝากทุกๆคนแบบง่ายๆสบายๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าทำยังไง
ไปดูกันเลย
อันนี้นะคะทุกคนเป็นข้าวผัดกระเทียมที่คุณแม่สามารถหุงให้คุณลูกกินได้ที่บ้านเลยโดยที่ไม่ต้องออกไปซื้อนะคะวิธีการทำเป็นยังไงอันดับแรกเลยนะคะทุกคนเราก็จะต้องตัดออกไปก่อนเลยนะอันนี้คือดีมากเลยเป็นถุงซิปล็อกนะคะทุกคนนี่ <coughs> วิธีการหุงอยู่ในซองเรียบร้อยแล้วรวมถึงมีกระเทียมมาให้ด้วยจ้าแบบนี้เลยนี่นะคะทุกคนสำหรับใครที่หุงไม่เป็นนะคะเขาก็จะมีวิธีการบอกให้เรียบร้อยนะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับเจ้าข้าวกระเทียมนี้นะคะทุกคนรับรองไม่ยากค่ะเดี๋ยวแม่โอลี่ไปทำให้ดูเลยนะคะนี่นะคะ เราก็เอาข้าวเทใส่หม้อไปแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นเราจะไปซาวข้าวกัน จากนั้นนะคะเราก็ซาวข้าวไปประมาณ สี่ถึงห้า น้ำด้วยกันนะคะทุกคนทำไปประมาณ สี่ห้า รอบแบบนี้เลยนะจ๊ะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็แช่ข้าวไว้นะคะทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ทิ้งไว้ก่อนแล้วเราค่อยกลับมาดูวิธีการหุงต่อไปนะคะทุกคนแช่ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมากรองน้ำออกค่ะให้เหลือแต่เม็ดข้าวอย่างเดียวนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะที่เขาจัดสรรมาให้เราในถุงเทลงไปในข้าวเลย ก็คือถุงที่สองนะคะทุกคนมันก็จะเป็นกระเทียมนะคะเขาจะเขียนไว้แล้วว่าเป็นเครื่องปรุงนะใส่ไปเลยจ้า จากนั้นนะคะเราก็เทน้ำไปตามปริมาณที่เขาแจ้งไว้เลยนะคะ และเราก็มาคนให้ทุกอย่างมันเข้ากันค่ะ และเราก็ทำการหุงข้าวค่ะทุกคนรอข้าวสุกนะคะทีนี้ ข้าวของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนเทนเทนเทนว้าวจากนั้นนะคะเราจะคน ให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็รออีกห้านาทีให้มันระอุนะทุกคน
เดี๋ยวเรา
นี่นะคะทุกคน ว้าว ดูดีมากเลย เดี๋ยวเราคนก่อนเนาะอ่า และเดี๋ยวเราจะให้น้ำขิงไปชิมกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน <laughs> ตักออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ หน้าตาดูดีมากนี่เลยค่ะ เขาจะมีกระเทียมสำหรับโรยหน้านะคะ เราก็ค่อยๆโรยกระเทียมไปสักเล็กน้อยค่ะ ตามที่ลูกของเราชอบประมาณไหนนะคะ นี่อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากเลยข้าวกระเทียมของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ลูกร้อยคุณต้องชอบมากแน่ๆงั้นอยากรู้ว่าอร่อยไหมอร่อยยังไงมาน้ำขิงจัดการ
มันร้อนไหม
ระวังร้อนนะลูกเป่าหน่อยอุ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง อืมเป็นไงคะ ร้อนค่ะทุกคน <laughs> ไหนแม่ชิมสิคะไหนแม่ชิมสิคะ
อร่อ ยอร่อย
อุ้ยทุกคนมันมันนุ่มมาก
อร่อยมาก
อืม อร่อยมากไม่ต้องปรุงอะไรพร้อมเลย สุดยอดมากๆแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่คุณแม่เนี่ยสามารถเอาไปทำให้ลูกๆกินกันได้เลยนะจ๊ะอร่อยแล้วก็ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะอ้าวสำหรับวันนี้แม่โอลีและน้ำขิง
ลาไปก่อนแล้วนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งงุ้งยิงกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย